โอเคนะสาม
สามคน
อ่า
เอาของพี่ช้างไปด้วยใช่ไหมครับ
ขนลงมาให้ช้างให้หมดพรุ่งนี้เดี๋ยวเช้า วันนี้ไปนอนกับพี่พี่ฟุกก่อนนะคะ
นอนนอนห้องนี้ก่อนนะครับวันนี้โอเคครับ
ใช่ค่ะน้องฟุกก่อนโอเค เรียบร้อยแล้วเพราะว่า
ไม่อย่างแบบใด
เดี๋ยวพี่ขึ้นไปหาสองคือหาห้องให้น้องเขาด้วย
อ๋อ น้อง
เขาเป็น roommate กัน
โอ้ยเป็นรูเมทเหรอ
รูปหนูครับรูป
ซื้อหยังก่อ
นอนรับก็นอนผมแรง
ซื้อหยังก่อ
สวัสดีครับผมน้องเงาะน้อยเพชรบ้านแพงครับ
เอาซื้ออีหลีซื้ออยู่ของ
น้องทิวครับ
เออ น้องทิว
ผมสินอนหลับกันมื้อแลง
มันเป็นหยัง
ว่าชื่อแบบว่ายามมืดๆมาหันหน้ามาหากันผมสิบ่
ตกใจ ตื่นกันเองสิบ่
โอ้ย
เว้ยตายแล้ว
อย่าเขาปิดไฟแล้วกันด้วยเขาปิดไฟปิดไฟ
อะติดไฟแล้วล่ะถ้าจะสูเสียงแฟลชให้สูแย้งใส่กันนี่เฮ็ดจั่งใดสูสิบ่ตื่นกันติ
ผมย้านผมไหลไห้
บักฟุกสิบ่แล่นลงหน้าต่างซะบ่โอ้ลงลงระเบียงข้างหลัง
ไหลไห้ครับ
เออ โอ้ยปวดท้องสรุปได้เต้นบ่เนี่ย
เล่นอ่ายังไม่รู้ครับ
ปวดเอวไป
แต่ครูปอบอกประมาณว่าให้ซ้อมซ้อมไปก่อนครับ
เออก็ซ้อมๆไปก่อนนำหมู่นั่นล่ะพอได้รีแลกซ์นอนกินอยู่แล้วมันสิมันสิอ้วน
ใช่ครับ เดี๋ยวมันจะพีครับ
มันจะพี มันจะเหมือนหมี
เดี๋ยวมันจะพีมันเดี๋ยวมันจะ
พี่ชายสวัสดีครับ
อะไรก่อน
เฟดเฟดครับ
อ๋อ
พระเอกตลกพระเอกตลกสวัสดีครับเต้นได้บ่ลูก
สวัสดีครับ อะไรครับ
เต้นได้แล้วบ่
ผมเต้นยังไม่ทันไดผมมามือแรกครับ
โอ้มือแรกบ่นี่
แม่ครับ
ไปไสมาเกาะ
คือเพื่อนไหนเพื่อนไหนผมไม่เพื่อนไม่ผมเต้นนะครับ
อืม
เพื่อนไหนผมเรียนตลกอย่างเดียว
เงาะน้อยเงาะน้อยเงาะน้อยอืมเงาะน้อยพระเอกเงาะน้อยพี่น้องสวัสดีครับ
แม่นครับ
พงศธรครับ
เต้นเก่งไปนี่
กะทูๆไถๆไปนำเพิ่น
โอ้
ชูไทยเด็กก็ได้ได้บางเก่งอยู่
ครับ
คนเคยเต้นจะเต้นได้ไว
แม่น
ใช่
เอื้อยเป่าเนี่ยเป่าแล้วก็เต้นสิ้นเลยเต้นสภา
อ้าแม
พี่เปาเต้นเก่งครับ
่
อย่า
พี่เปาเต้นเก่งมากเลย
แม่อย่าแกล้งเดี๋ยวนี้
ก็เซตเอนะเนี่ยอ๋อ
เป่ายูเซตเอนะเอหยัง
เอเย่น
เอ
เอบวก
เอบัวสาวอุบลสโนเบลสโนบีดกับน้องต่อ
คือนี่ คือนี่น้องทิวกับสีนอนก็น้องฟูกพี่น้อง
ครับผม
ย้ายของมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวเรานอนเรานอนที่สร้างก่อนมื้ออื่นเช้าเราจั่งย้ายของ
เคลียร์ได้เลยทิ้งได้เลยเนาะทิ้งได้เลยทิ้งได้เลยอันน้ำน้ำผู้ใดเต็มอยู่ก็เอาไว้ของเพิ่นบ่
น้ำแม่ได้แต่น้ำฮัดบี
น้ำฮาร์ดบีสโนเบล
ทุ่งน้ำฮัดบีได้นั่นเด้อ
ครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมตามที่เราสัญญากันไว้นับตั้งแต่มื้อเป็นต้นไป
ไม่หยัง
เราต้องช่วยกันน้ำพึ่งเรือเสียต้องพึ่งป่า
อิหยังล่ะ
เข้าใจบ่
เป็นหยัง
ก็ไปนี่คือสิมาเบิ่งตะคู่บ่ได้เด้
เออ
คู่กับเสียไซเตอร์คือกัน เพราะว่าตอนนี้เฮาได้อยู่หม้องเดียวกันแล้ว
มัน
เข้าใจบ่
มันซ่อนเซตดี
แม่นตัวเขาคัดเซตแต่เด้บัดนี้
เขาอยู่เซตไหนดิ
อันนี้เซตแซดเนี่ยสองคนเนี่ยอยู่เซตแซด
อ้อบ่
เซตเซต
แม่นเซตแซด
คือกันอยู่น้ำกัน
อยู่น้ำกัน
น้องฟิล์มอยู่เซตไหนคะ
อันสองคน
ไอพี่มาอยู่น้ำกันมานะโอ้ย
เตรียมเตรียมพร้อม เออ
ตอนเต้นผมกระเบื้องคู่แหละครับ
ก็มีเซนนกเอียงม
เออ
เขาสิเบิ่งแตะกันบ่ได้ดิ
งเลย มึงคู่ดิ
ต้องซอยกันดิบ่ได้ดิหมื่นหมื่นนัดเท่าไหร่หมื่นน่ะ
ตาย เงินใบายโม่งครับ
บ่ายโมงใส่เสื้อ
สีดำ
สีดำโอเค
ครับ
เจอกันมื่นเตรียม
เซตสีดำ
พร้อมพักผ่อนในเต็มที่ มารับทาไปก็
ซิมเจเซสีชมพู
เจแคทอยู่เซตใดเจแคท
แอน
ค่ะเจอกัน
เจแคทอยู่เซตใด
เออ ยูเซตผู้หญิง
อยู่เซนนกเอียงมง
เอา
อีกเลย
เสร็จหยังบ่นี่ผู้หญิง
ลูกยังโมงตอนนี้พันได้รับจะเฝ้าก็คือปิดปิดรับไปก่อน
นี่เขาว่าไหนนี่
ตอนนี้พันได้รับทุกใจพันได้รับเขาลูกยังโมงดิก็คือต้องรอฟังคำสั่งจากครูเอกก่อนว่าสิให้เขาลูกยังโมงบ่ต้องรอ
เออ
นกเอียงมงนี่คือหยังอ่ะ
ครูเอแม่นต้องให้ครูเอ
นกเอียงมงก็หยังอาจารย์
ถามว่ารู้ว่านกเอียงโมงคือหยังไปถามครูเอย่างไปถามครูเอเลยว่าครูเอนกเอียงโมงคือหยังค่ะ
เออ เออ
ไปถามมาเลย
ถามเลยเดินไปทางเลย
ย่างไปเลยย่างไปถามมาเลยย่างไปหาเรา
เออเออเออเอ
ถ้าอยากรู้
อย่างไปถามอีหลีได้ป่ะนี่
ถามดี
อันได้บ่นี่แม่เบิ่งได้อยู่เด้อนี่ เอียงมงคืออะไรอะมานะ
เออถามมาเบิ่ง
ไม่ถ้าตัวแม่ขึ้นโชว์วง
ถามมาเบิ่งว่านกเอียงโมงคือหยัง
ต้องถามเจ้าของคณะตัว
ถ้าตัวตัวแม่ขึ้นโชว์วงไม่ทันหักสามร้อย
นี่
จริงๆ
ไปถามไปนกเอียงมง
เออ
ทิฟฟานี่
อาเจอนี่ไง
มึงอยากสวยมันเอา
นี่ไงหัวหน้าคณะนกยังงง
นี่
มึงอยากสวยมันทิฟฟานี่มึงต้องทำเหมือนเขา
ผู้ใจว่าบ่รู้จักนกเอียงโมงกันเลยว่าต้องถามผู้เอก
แม่ถ้าไปถ้าไปถ้าไปรู้จักก็หล่อนเป็นนางเอกวงเขาอยู่
นี่แสดงว่าสังสังกัดวงขวัญแล้วทีนี่
นางเอกวงเจ้าตัวนี้นกยังงง
เป็นที่นี่
พระเอกพระเอก
พระเอกไผวันนี่
ข้างหลัง
โอ้พระเอกคู่ขวัญกับนางเอกคู่ขวัญ
แมน
เตรียมพร้อมมืออื่น
แมน
บ่ายโมงพร้อมกับใส่เสื้อสี โอเค
แม่
ดีนะดีนะยังจำได้
แม่
เรื่องแล้ว
แม่
แล้วที่ขาดไม่ได้เลย
เออ
พันรอง
แม่เนี่ย
ใครอะแม่ใครอะ
นี่
มาแล้ว
ไม่
มา
ตัวรองไม่ตอนแรกจำชื่อเสร็จแล้วพี่เปาแม่
กำลังตั้งคณะ
อันนี้นางเอก
แม่
ถ้าลองนกอย่างงง
แม่ อะไรอะแม่อะไรอะ
เอา แยกวงเหรอ
เอาให้เต็มที่นะลูกเขาต้องสู่ให้ได้เด้
นี่แยกวงกันแล้วเหรอ
ไม่เขาได้แดนเซอร์แล้ว
อ่า
อ๋อ
เขาได้แดนเซอร์แล้ว
ครบ
เออ
เขาได้ครูฝึกแล้วครูฝึกก็เอโดมไง
แล้ว
เออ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 
เอเอโดมเสื้อผ้าทำได้นะเอโดมเสื้อผ้าทำได้
ได้หมดได้หมด costume โอเค
เฮ้ย บางเงาะบางเงาะ
ไหนลูก
ได้ไหม
มังงอไปนั่นมาเก็บของแล้ว
ตลกตลกตลก
มันไปเก็บของอยู่มันไปเมียนของอยู่
ไปเก็บของเจ้าบอกไปห้องซองเขาก็ไปห้องซองตามเจ้าบอกแล้ว
คณะบอกแล้วเรียบร้อยไปอยู่กับบึงกุยแต่ว่าเขาจะมาเขาจะมานกยังมงไหมเพราะเขาไปบึงกุยแล้วนะ
ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อผู้เอก เออแม่กับแบงเพื่อนแม่ก็ได้เด้
ไหนนี่บอกที่บุญคุยตี
แบงให้เพื่อนแม่ก็ได้พี่น้องว่า
โอ้ยบอ
เออเอา
นี่เด้อพี่น้อง
พี่เอกหนึ่งพี่เอกสองแล้วก็นางเอก
นางเอกประจำทีมงานน้อง
เป็นมือกลองด้วย
แมน
ชูใจ
เป็นมือกลองด้วยนี่นักดนตรีก็เล่นเล่นดนตรีได้
อันนี้ อันนี้ก็
พระเอกนักดนตรีได้
พี่ ชูใจเพชรเอียงหมูบ่
ไม่มีคำว่าเพชรนกนก
หรือจังไหน
น้องเอียง
นก
นก
มงเลย
ชูใจนกเอียงมง
นกเอียงโมงอันนี้เป็นนางเอกประจำทีมงานนกเอียงโมง
แม่นกอย่างงง
มี
พร้อม
แมน
หวือตามก้นบ่มี
กับพระเอกคู่ขวัญ
แล้วบัดนี้
หวือบ่
ดาวดาวแม่เกดาวไลน์ก่อนดาวไลน์
ดาว
ได้
ผ่านไม่ได้
ดาวไล่กับมาบัดนี้
ตอนนี้ ตอนนี้หมอลำคอนแก่นเวลาเขาออกมาเขาก็จะฟ้อนใช่ไหม
แมนแมน
เออ
ส่วนลำเพลินก็จะเป็นฟ้อนรอเนาะ
ขอรอ
เออ
นกเอียงมองได้ที่ไหน
นี่
บินไปเลยค่ะ
นี่ เสียงยังก่อน
เป็นแถวเป็นแถวออกมาเลยนะ
เสียงยังก่อนเสียงยังก่อน
นั่นละนั่นละ
นี่
โชว์วงได้อันนี้เลยค่ะ
พี่น้องรอติดตามเด้อพระเอกนางเอกคอยก็ได้ครบแล้วตลกก็ได้แล้วพระร่องก็ได้แล้ว
เออ นี่ ได้แล้ว ได้แล้วได้ไปแล้ว
แดนเซอร์คอยในรุ่นเวที
ดาวไลท์ก็ได้แล้วนี่
ดาวไล่ก็ได้แล้ว น้องหมู
เหลืออย่าง
พี่น้องผู้เอกเขาจัดให้มาทุกอย่างแล้วเออ
สุภกร
สอนหมอลำคณะใหม่มีหอด
มวนโลกพี่น้องวันนี้
ลอยไป
ดาวไล่
ที่ไปที่บ้านของนกเอียงมงพี่น้อง
ไอ้ก่อนน้องเงียกู
ผู้เอกเอกเป็นผู้เป็นผู้ขัด
อ๋อ
โอสละมวน
อะไรนะ
พอกันเขา
เขาจะทำอีกที
อ๋อทำฉากทำฉาก
นั่นละได้ครบแล้ว เอาอีกบอ เอาพญาบอ
พยายามอีก
เด เด
นี่
นี่อันนี้เหรอ
เดเด
นี่แหละผู้เขาข่อยนี่แหละคือข่อยอยากได้ครับเลยผู้เอก
เอาเจ้ามาอ่อยเอาตี
ฮะ
เจ้ามาอ่อยเอาบอ
ข่อยสิอ้อยอยู่เด้ข่อยเรียนเมียพญาว่าทันใด
เออ
เอาเออไปซะแน่ไปเขาข่อยช้างเพียงโมงน่ะ
พี่ลี
เอาพอกันกันเอา
อยู่แล้วเนี่ย เอา
พอพญาครูฝัน
พอบอยังไง ว้านี่ไงพ่อพญานี่ไง นี่เนี่ยพ่อพญาน่ะ
ทางว่าพอพญาเราต้องได้ก่อนนี่ดิ
เออ
หลับเพิ่นว่าล่มเดือนสามเนี่ยต้องได้ เอาต้องได้เอา
มาดู มาดู
เพิ่นมาล่มเดือนสามเพิ่นละหัวล่มแรงใบสะแบ
เดี๋ยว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 เขาเอาพ่อพญาอีดอกอันนี้ลำยิ่งกว่าแม่พญาอีก
ง
มารับก่อนมารับก่อนแม่พญาบอก
อีเวน แล้วส่งมาเนาะพ่อพญาพ่อพญา
เออ
พญา
เอาแล้วมันลำก่อนแม่เนาะ
ก็ก็พออาทิตย์เดก็พออาทิตย์เด
เอาก่อนไหนก่อนไหนมีบอพญามีบอ
ลานมยาโสมาคอเข้าเมารถมา ขี่ข้านยาง
จะแล้วใส่คอเต้ยให้เลย จบ
เรื่องอะไร
ฉันขออนุญาตใส่คอเต้ยให้เลยแท็กซี่มาแล้ว
เพลงอะไร เพลงอะไรแม่
หนุ่มหมอลำแล้วก็อะไรอีกนะ แล้วก็อะไรอีกนะพออาทิตย์น่ะ
แม่มันลองได้หมดนะ อย่าไปท้อมันนะ
ก็นั่นแหละ ก็นั่นแหละ
เนี่ยถ้าที่สำคัญเนี่ยลาสาวน้อง
ลาสาวน้องค่ายเออ
ลาสาวน้อง
โอ้ยบันเทิงแฮง
อ้าวเหี้ย
ตามนี้เด้อ
รู้จักอยู่อ่ะ
อ่าคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ
หน่อยก็เอาปกติเราเรียก
ไปเขาแยกย้ายเมียเฮียนเมียซานเขา
มากลับบ้านกลับบ้าน
พี่น้องครับที่นี่ไม่ต้องมีครับ
แต่งรูปแต่เอะเอส่งไปให้ส่งให้ส่งให้เอา
โอเคเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูส่งไลน์ไปให้
เออ
เออ
ส่งไลน์ไปนี่
มันนี่เฮียนไผเฮียนมาแล้วมันนี่เมีย
เอาแล้วที่นัดกันล่ะ
ไปไหนนัดกันไปไหนอ่ะนัดกันไปไหนล่ะ
แล้วที่นัดกันล่ะ ส่วนพลาสติก
โอ้ย
เนี่ยเวลานี้เนี่ยพอดีเลยนี่ยังไม่ยังไม่ดึกนะอีสานใต้ถึงตากันแล้ว
ดมยารอแล้วนะ
สามทุ่มหมดได้นี่
ไปกินหมูกระทะขอนแก่นไหม
บอโอเคครับ